ให้เสียงพากย์โดย Kineki โอ้ย มันร้อนนะโอ้โอ้ยเจ็บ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 
เป็นอะไรไหมคะ ท่านสตาร์ค ตอนนี้ทำให้เย็นก่อนนะคะ
แค่แตะมันก็ร้อนแล้ว
หืม
รีเลนจับที่ติ่งหูของฉันทันทีเลยละสามารถทำให้เย็นลงได้ เอ๊ะไม่ค่อยดีเหรอไม่หนาวหรอกนะ
อืม
ไปหูร้อนมาก
ท่านสตาร์คคะโปรดจับติ่งหูตัวเองสิคะ
A few moments later.
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรเหรอคะ ท่านสตาร์ค
บางทีกลิ่นหอมดีจัง
หืม
เธอได้กินอะไรอร่อยๆมาใช่ไหมล่ะ
หืม
เฮ้ยอะไรกันเล่ามาทุบทำไม
A few moments later.
เออ
ยืมมือหน่อยได้ไหมเฟิร์น
หืม ตรงนี้
ฮะเอ๊ะตรงนั้นเหรอ
A few moments later.
อุ้ยหนาวจังจู่ๆก็มีหิมะตกมาจากหลังคาคิดว่าฉันจะโดนทับเกือบตายซะแล้วมันจะอันตรายถ้าหิมะไม่ตกลงมา
หืม ท่านสตาร์คะ หิมะยังตกอยู่เลยค่ะ
ฮะ
และมันหนาวเกินไปต้องอุ่นเครื่องสักหน่อย
มือของเฟิร์นมันอบอุ่นแค่นั้นเองสินะอ่าอุ่นจุงเบ
อืม
ย
จะทำแบบนี้นานแค่ไหนกันคะ
เน
นะ
หนาวจัง
หนาวจัง
นี่ฉันว่าเรารีบไปหาที่อุ่นๆกันก่อนไหม
ค่ะ รีบไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวหนาวทั้งตัวหรอกค่ะ
อุ้ยอุ้ยหนาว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 
หนาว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 
ฉันเพิ่งได้รับภารกิจด่วนเพราะงั้นวันนี้อาจจะไม่ได้ไปเกียวโตแล้วล่ะ
เยี่ยม ในที่สุด วันนี้ฉันก็ได้พักผ่อนสักทีโว้ย ฉันไม่คิดจริงๆว่าเขาจะมาที่นี่ทุกวันเลยนะ
ยูออกงานได้สักทีนะ
บ้าไปแล้ว
อืม
เอาจริงๆนะ นี่บ้านเขาหรือว่าอะไรกันวะเนี่ย ในที่สุดก็ได้นอนหลับสักที นอน จริงๆนะ
อ่า
ฮิฮิ
อืม
แต่กลับรู้สึกเงียบแปลกๆ ถ้าไม่มีหมอนั่นอยู่ข้างๆ เออ
Utahime
หืม
ฉันอยู่นี่แล้วกอดฉันที
อะเออ ฮะ หา มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันยะ แล้วสภาพของนายล่ะ
<laughs> โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยแค่กอดฉันวันนี้ก็พอเออเหนื่อย
เออ ฮ่า เดาว่าฉันคงนอนไม่หลับอีกคืนหนึ่งเลยสินะ ก็ได้ ฉันว่านายไปทำแผลก่อนไหม นายบาดเจ็บมาไม่ใช่เหรอ
ฉันเริ่มง่วงแล้ว ฉันลุกไม่ไหวแล้ว
อิตานี่นี่ ถ้าจะนอนกอดด้วยกันก็ต้องรักษาแผลก่อนสิยะ
ขอกอดทีนะ ไม่ไหวแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย ตื่นมาทำแผลก่อนสิวะ ลุกขึ้นสิโว้ย
อืม ใจเย็น
ฮะ อุ๊ย นี่นายตื่นสิยะ มานอนข้างๆฉันทำไมเนี่ย ตื่นได้แล้วย่ะ
อะไรกัน เสียงดังชะมัด เช้าแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้บอกให้หลับใช่ไหม ทำไมนายต้องมานอนข้างๆฉันกันเล่า
นี่มันเตียงของฉัน ไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อฟังความเห็นแก่ตัวของเธอหรอก
เฮ้ย นายไม่ได้ทำอะไรแปลกๆใช่ไหม
ไม่มีทางที่ฉันจะทำแบบนี้กับเด็กน้อยอย่างเธอหรอก
นั่นน่ะสินะ โลโลโนอาไม่ได้ไปที่นั่นอยู่แล้วนี่ ถ้านายไม่ใช่ลุงที่เหี่ยวเฉา มีผู้หญิงอย่างฉันนอนอยู่ข้างๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่มีทางหรอกนะ
ฮะ งั้นเหรอ
เอ๊ะ
ที่ทำตัวหยาบคายนัก ถ้าอย่างนั้น
ฮะ
ตอนนี้เริ่มทำอะไรสักอย่างได้สินะ
อึ ค่ะ โหทุกคนโลก
โอ้ ฮึบคิดว่ามันจะได้ผลกับฉันเหรอ
เฮ้ย โถเฮ้ย จำไว้เลยนะ สักวันฉันจะทำให้นายคุกเข่าเลยคอยดู เฮ้ย
เออไม่เข้าใจผู้หญิงเลยจริงๆ ยายเด็กผีเอ้ย
行くぞゴースト娘。
เออ เราคุยกันจบแล้ว ตอนนี้ฉันขอ เออ โอ้โห ทีมโหดมาก เออ ที่รักจ๋า
บอกตอนไหนว่าคุยกันจบแล้วเหรอ ฮะ
เออ โอ้ยอย่าทำน่ากลัวดิ
หืม จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เออเอ้ย เอ้ย ไม่นะ ตรงนั้น ไม่
เดี๋ยวเมียจัดให้ไอ้ผัวดื้อ
Later that night.
ฮะ คิดว่าจบแค่นี้หรือไงกัน
ลูกเขาหนักไปแล้วอ่ะ
ฉันยังไม่จบเลยนะ
ทำไมถึงทำกับเขาได้อ่ะ
วันนี้ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะ เดี๋ยวทำแทนให้เองแล้วกัน
โคตรเจ็บเลยอ่ะ
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
ไหล่ฉีกเย็บห้าเข็มร้องยังหมา
เออเข็มเยอะเกิน น่ากลัวมาก เสียใจที่เข้ารับการท้าทายการฝังเข็มเมื่อเช้านี้
ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้บุกเบิกจะแข็งแกร่งขนาดนี้กลัวการฝังเข็มเลยสินะ
เออแต่ก็แปลกใจที่ใช้วิธีพันธุกรรมเลยสงสัยว่า Lingsha เกิดจากไข่หรือกับชาติมาเกิดเหมือนมนุษย์กันแน่
อยากรู้การแข่งขันของชนเผ่าวิทยาธรไหมล่ะ พวกเราเป็นสายพันธุ์ที่มีอายุยืนยาวที่วิวัฒนาการมาจากมังกร เราจะมาจุติและเกิดใหม่ แต่ในทางกลับกันความทรงจำเก่าๆก็หายไป บางทีเราอาจลองสร้างอย่างหนึ่งที่เธอต้องการเลยนะ
เอ๊ะ เอาจะทำการทดลองเลยเหรอ
ใช่แล้วทดลองหลังฝังเข็มไงล่ะ
เอ๊ะ หลังฝังเข็มแล้วยังมีอะไรอีกเหรอ
ไม่ใช่หรอก ฉันแค่อยากโดนเธอฝังเข็มบ้าง
เอ๊ะ เดี๋ยวสิ มันไม่ใช่การฝังเข็มหรอกนะ
พูดมากจังเลยนะ ไปกับฉันซะดีๆ รับรองได้เลยว่ารู้สึกดีมากแน่ๆ
งั้นเอาก็ได้ อย่ามาว่าทีหลังก็แล้วกันนะ
เออ <laughs> ขอดูฝีมือของเธอหน่อยว่าจะทำได้ดีแค่ไหนกันเชียว อยากรู้จังเลยนะ เออ
แบบนี้จะไหวไหมเนี่ย
อยากมีลูกกับเธอซะแล้วสิ เออ
A few moments later.
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
เออพ่อหนุ่มแรงมา
หืม
เอาฉันลงทีมันน่าอายนะ
ต่อไปจะมีประสบการณ์เจ้าหญิงที่ดีที่สุดเลยเชียวนะ
ฉันไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นั้นหรอก
ใช่แล้วต้องสนุกแน่นอน
<laughs> ไม่เข้าใจเลยพ่อแรงมา
ถ้าเธอทำตัวดีๆฉันจะไม่ทำโทษเธอหรอกนะ
เออ เข้าใจแล้วจะไม่ดื้ออีกแล้ว
ดีมากงั้นพาเธอกลับบ้านแล้วกันนะ
เออ รักไคลัสที่สุดเลยค่ะ
เฮ้ยได้ที่เอาใหญ่เลยนะใหญ่นี่นี่
กากจุงเบยไคลัสมีดีแค่นี้สินะเนี่ย
นอนอ่อนจุง นายคงไม่มีน้ำยาเลยสินะ ฮิฮิ
อือ
ไม่พอดีเลย
อยากโดนอีกรอบจังเลย
ต่อให้แกจะพยายามมากสักแค่ไหนแกก็ช่วยทุกคนไม่ได้หรอกแก
ฉันรักคุณนะคะ คุณเอเธอร์ ขอเป็นเลขาส่วนตัวของคุณตลอดชีวิตเลยนะคะ
เฮ้ยกาอุ๋ย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ ฉันจะดูแลคุณไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
อุ้ยยอมขนาดนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย
<laughs> คุณเป็นของฉันแล้วนะคะ คุณเอเธอร์ <laughs>
เหมือนกันเป๊ะ
คืนนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ ฉันและคุณท่านกำลังเพลิดเพลินกับการชมพระจันทร์ คุณท่านคะ พระจันทร์สวยจังเลยนะคะ
ฮะ มิโยะ
นี่คือ อาจจะ
ไม่เข้าใจที่พูดเลยสักนิด
หืม
เฮ้อ ก็นะ มิโยะดูไร้เดียงสาและซ่อนเร้น ไม่ฝืนแม้ไม่รู้เลย แต่ถึงแม้จะไม่มีสติก็ตาม
ฉันพูดอะไรแปลกๆไปหรือเปล่านะ
รอคอยมานานจากมิโยะ มันคือการสารภาพรัก นั่นสินะ มิโยะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เธอจะดูพระจันทร์กับฉันไหม
เอ๊ะ ค่ะ ด้วยความยินดี เอ๊ะ เออ คือ คุณท่านคะ
เป็นคนแรกที่เชิญมาใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ
อยู่นิ่งๆสิ มิโยะ เดี๋ยวไม่สวยหรอก
เอ๊ะ ให้กอดดูแบบนี้มัน มันดูน่าอายไปไหมคะ
ไม่หรอกนะจากนี้ไปเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ มิโยะ
คุณท่านพูดอย่างนั้น ฉันก็ยินดีค่ะ
ต้องแบบนี้สิ ภรรยาของฉัน
อืม ถึงเวลาสอบคัดเลือกเทพประธาน มัชคุง ถึงมากาเล็ตมากะลองคนนั้นจะเป่าหูเขา คนนั้นอะไรกัน ทำแบบนี้ได้ยังไง มัชคุงคือสามีของฉันนะ
ฮะมีอะไรเหรอ เลมอนจัง
อืม มัชคุง
อะไรเหรอ
ฮึ
เลมอนจัง
มัชคุง โหน่ะ คนป่าเถื่อน
ฮะ
เฮ้ย อะ
ฮะ
เอ๊ะ อะ
ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ มัชคุงช่วยฉันไว้อีกแล้วสินะ แบบนี้มัน
เป็นไรเปล่า
เออ แต่งงานกันแล้วค่ะ
ฮะ
มัชคุง แล้วงานแต่งล่ะคะ ในบ้านที่มีห้องครัวสวยๆด้วย อยากมีลูกกี่คนดีคะ มัชคุง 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 แล้วก็นะ ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ
โอ้ เฮือ
อ้า มัชคุง ตายแล้ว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  มัชคุงช็อกไปซะแล้ว ทำยังไงดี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  แต่เดี๋ยวก่อน นี่ก็เป็นโอกาสทองของฉันแล้วนี่ ที่จะได้จับมัชคุงมาเป็นสามีน่ะอ้าฉันทนไม่ไหวแล้ว มัชคุง ขอมอบความรักให้กับนายเลยนะ ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปเด็ดขาดหรอกค่ะอือรักมัชคุงที่สุดเลยค่ะอ้า
私はマッシュバーンデットの妻です。
なんてこった。
นี่สุเมรากิซาคุยะ ห่มผ้าหน่อยสิ เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก เอ้ยให้ตายสิ
อืม
โอ้
อืม
อ๋อ
อุ่นจังเลย
นี่เธอตื่นมานอนดีๆสิ
อืม เสียงแอชเหรอ ยกโทษให้ฉันแล้วสินะ
ปล่อยฉันทีเถอะ เดี๋ยวจัดที่นอนให้
อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ ขอให้ฉันได้ชดใช้ความผิดเถอะ
ไปเอาอะไรมาจากไหนเนี่ย ช่างเถอะ แค่วันนี้ปล่อยไว้สักครั้งก็แล้วกัน
อืม ต้องช่วยซากุระให้ได้ รอก่อนนะ อืม
เออ เธอต้องทำได้อย่างแน่นอน Sakuya ตอนนี้เราจะตัดสินเรื่องคณะกรรมการกันแล้วหึกรุณาเซ็นชื่อมาได้เลยนะ ฮะ ใครปามา
เปิดสิ
หึให้เปิดเหรอ
กิจกรรมเทศกาลวัฒนธรรม นี่
ฮะ อ๋อ
อาจารย์คะ ฉันกับเดนจิคุงขอเสนอค่ะ
ฮะ บอกตอนไหน เพราะงั้นไม่สามารถกลับไปได้ โดยต้องส่งแผนนี้ ต้องอยู่ต่ออีกหนึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่ก้าวหน้าเลยนะ
ไม่งั้นลองทดสอบจิตวิทยาเลยล่ะ ว่ากันว่าคนที่นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้จะคิดเรื่องลามกได้
หอผู้ชายทุกคนมีความลามกไม่ใช่เหรอ
เอาเหอะนะเอาเหอะนะ
ฮะ
เดี๋ยวขอดูมือหน่อยสิ
เออ
มือของเธอใหญ่อย่างน่าตกใจเลย อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
ว่าแล้วเดจิคงคนลามก อ่ะ ถึงเวลาต้องไปทำพาร์ทไทม์แล้วล่ะ ฉันจะไปเอากระเป๋าก่อนนะ
เออ โคตรโคตรโคตรน่ารักว่ะ
อืม ขอโทษที่ให้รอนะ อ่ะ อ้าว นี่ นอนเร็วจังนะ น้ำลายไหลเยิ้มเลย อืม เดนจิคง ที่จริงแล้วนะ ฉันอยากไปโรงเรียนด้วยกันกับเธอนะ
หา สวยแล้วเลิกเรียนแล้วเหรอรู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่เลย ฮะ Reze เธอนี่มันจริงๆเลยนะ
ร้ายกาจ
เออ เออนอนไม่หลับเลยแฮะ พระจันทร์สว่างจังออกไปดูข้างนอกหน่อยดีกว่า เงียบจังเลยนะ หืม กลิ่นดอกไม้กับกลิ่นของคาโนโอะ มาจากห้องเก็บของตรงนั้นสินะ หืม ดอกไม้เหรอ กลีบดอกไม้จากตัวคาโนโอะมัน เออเออ
อ่าเอ๊ะ
เฮ้อโดยเห็นเข้าแล้วแบบนี้ก็เหมือนเรากำลังแอบมองอยู่เลยสิแต่จริงๆก็ใช่นี่นะ เออคานาโอะขอโทษนะฉัน
เงียบหน่อยสิ
อืม
เดี๋ยวคนอื่นก็ตื่นกันหรอก
ทุกคนเหรอ เฮ้ย
เอ๊ะ
เออมันหนาวนะผมสิ
อ่า
เออ
มันเป็นอิทธิพลมาจากปานดอกไม้ ปานดอกไม้จะเพิ่มพลังให้แก่พืช ดอกไม้ที่ตูมอยู่จึงโตจนกลีบดอกไม้ร่วงลงมา
โหเป็นปราณที่สุดยอดไปเลยนะ
สุดยอดไหมก็ไม่เข้าใจนักหรอก ยังไงในป่าก็ต้องมีเมล็ดพืชอยู่ทุกที่ ด้วยพลังปราณมันอาจจะบานในภายหลัง หรือบานทันทีเหมือนในวันนี้ แล้วในตอนนั้นกลีบดอกไม้ก็จะร่วงลงมาแบบนี้ไง
ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยปราณดอกไม้เป็นวิชาที่สวยงามจังนะ
ยังไงเหรอ
ฉันคิดว่ามันสวยมากเลยเมื่อกี้ตอนที่ฉันได้เห็นมัน คานาโอะดูราวกับเป็นพูดไม้เลยละ
หืม
เออเออ เออ
เอ๊ะ อืม
เออ
หืม
หัว ขอขอโทษฉันเผลอตัวไปหน่อยคานาโอะ
อืม
ฮะ
อืม
อู้
ขอบคุณนะสำหรับฮาโอริ
เออเออ
ราตรีสวัสดิ์
ฮะ กลิ่นของดอกไม้กับคานาโอะ วิหลับไม่ลงซะแล้วสิแย่จังเลยนะเรา
And she's here.